สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังวัดร้างแห่งหนึ่งในตำบลมหาพราหมณ์อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีนามว่า วัดโพธิ์ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนติดปากซอยที่ 17 ตำบลมหาพราหมณ์ ปัจจุบันได้แอบซ่อนอยู่ในที่อยู่อาศัยของชาวบ้านซึ่งมีการสร้างศาลาและปั้นพระพุทธรูปไว้เพื่อเก็บรักษาโบราณวัตถุที่ยังหลงเหลืออยู่ จากการลงพื้นที่พบว่ามีโบราณวัตถุหลงเหลืออยู่หลายชิ้น โดยเฉพาะใบเสมาหินชนวน ทุกชิ้นได้ชำรุดแตกพังแต่ยังสามารถเห็นถึงลวดลายและศิลปกรรมของชิ้นโบราณวัตถุได้ เมื่อพิจารณาจากใบเสมาจึงอาจสันนิษฐานได้ว่า วัดแห่งนี้มีโอกาสเก่าแก่ไปถึงพุทธศตวรรษที่ 22 หรือ 400 กว่าปีมาแล้วเพราะวัสดุการทำใบเสมาคือหินชนวนและรูปแบบใบเสมามีอิทธิพลจากเมืองเหนือ ที่มีความนิยมในยุคสมัยดังกล่าว พื้นที่วัดโพแม้จะหลบซ่อนสายตาอยู่แต่ก็ได้รับการอนุรักษ์จากชาวบ้านไว้เพื่อให้รู้ว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นโบราณสถานที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายและเป็นอีกหนึ่งบันทึกการเดินทางในการค้นพบวัดร้างที่มีอีกมากมายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับมาวัดร้างอยู่วัดหนึ่งครับอยู่แถบ อำเภอบางบาลครับ ตอนนี้ริมถนนเลยนะ ทางไหน ตอนนี้ซอย17ตำบลมหาพราหมณ์ เดี๋ยวเดินขึ้นไปนะ ถัดซอยนี้ขึ้นไปนะครับตรงนี้ซอย17นะตำบลมหาพราหมณ์ ถัดขึ้นไป เดี๋ยวพาไปชมกันครับว่าเหลืออะไรบ้างครับวัดร้างเยอะจริงๆอยู่กับข้างซอย17ตำบลมหาพราหมณ์นะครับ ชื่อว่าวัดโพ เมื่อกี้ถามโจโจว่าวัดโพหอมนะครับ เหมือนเป็นโกดังโล่งๆครับ อ๋อมีการสร้าง ศาลา สังกะสีเพิงสังกะสีไว้ครับ ติดริมถนนเลยนะนี่ถ้าเกิดมองออกไป ติดเลย ถ้าเกิดว่ามานะก็คืออยู่ซอย17อยู่ข้างซอย17เลย ตรงนี้ครับก็จะเห็นเนี่ยอิฐละ อิฐเก่าตรงนี้ สร้างลิงสร้างช้างนี่เป็นของใหม่ครับชาวบ้านสร้างกันไว้ คล้ายๆในเรื่องราวพุทธประวัติปางป่าเลไลแต่ที่นี่ไม่มี พระพุทธรูปปางป่าเลไลนะไม่มี เข้ามาด้านในครับจะมีเศษใบเสมาหนึ่งชิ้นครับ
หลายชิ้นเลยครับ ตรงนี้มีเทียบเลย
อ๋อมีหลายชิ้นเนาะ
ตรงคลองเนี้ยมีเศษ
แล้วมีลวดลายเนี่ย
ปูนเศษอะไร
นี่ก็ชั้นเนี่ย นี่เหมือนพระเลย เก่า
ไม่วัดโยมเขาบอกว่าแถวบ้านพี่ใหญ่ มันจะมีวัดอยู่ต้นที่มีต้นหมากที่เราไปกันที่มีมา
วัดใหญ่แหละ
ครับโอเคครับก็พามา วัดร้างอีกหนึ่งวัดนะชื่อว่าวัดโพธิ์ร้างนะอยู่ติดริมถนนเลย เป็นอีกวัดหนึ่งที่ อาจจะหลบซ่อนสายตาอยู่นะเพราะว่าให้ดูนะครับมันจะติดริมถนนนะ แต่คือจะมีเหมือนโกดังอะไรอย่างเงี้ย บ้านเรือนบังไม่อยู่ อยู่ตรงนี้ครับด้านหลังผมเนี่ย ชาวบ้านก็ร่วมกันสร้างไว้นะสร้างดูแลไว้ดูแลกันเองครับ โอเคครับไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ